สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่เจาะประเด็นข่าวค่ำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับพบกับผมพัฒน์จึงการกุล
ดิฉันเหมือนฝันประสานพาณิชย์นะคะ พร้อมกับล่ามภาษามือวันนี้ค่ะ คุณเพลงรบธิติกุลดิลกค่ะ
เราไปเริ่มต้นด้วยบรรยากาศโดยรอบการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายกันก่อนนะครับปรากฏว่าวันนี้ยังคงมีบรรดาพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์ที่ยังนั่งสวดมนต์ตั้งเต็นท์กันอยู่ที่ถนนเลียบคลองแอนบริเวณประตู ห้า ประตู หก นะครับในขณะเดียวกันทางสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายออกมาปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากคนของวัดถ้าหากจะ